สาวๆเคยมีปัญหาเรื่องสิวผดกันบ้างคะเนี่ยเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสิวผดซึ่งมันทำให้เรากังวลใจมากๆเลยรู้สึกแบบว่ากวนใจเรามากๆเลยว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเพราะอะไรสิวก็ไม่ใช่แล้วมันแบบไม่ได้ขึ้นมาทีละเม็ดสองเม็ดมันขึ้นมาเป็นแบบปื้นสมมติว่าขึ้นอยู่หน้าผากอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ขึ้นมาทั้งหมดเลยแล้วแบบอาการที่แบบพบได้ก็คือแบบว่าคัน ทำให้รู้สึกแบบ อิหยังวะมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมารู้จักสิวผดกันนะคะ ว่าเขาเกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีรักษายังไงได้บ้างนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสจีสีดงเคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสิวผดนะคะ ซึ่งมีเพื่อนคนนึงนะคะขอมาว่ามีวิธีรักษาสิวผดไหม <laughs> ซึ่งเอก็เป็นเหมือนกันนะคะ คือแบบใจตรงกันมากเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำคลิปว่างพอดีนะคะ ทำคลิปแล้วก็จะแนะนำเพื่อนๆไป เพราะว่าตอนนี้แอนกำลังหาข้อมูลอยู่พอดีเลย พอดีแบบพอดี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 เลย จริงๆนะคะ เพราะว่าแอนก็เป็นสิวผดเหมือนกันนะคะ อยู่หน้าผากเห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วมันขึ้นมาแบบเยอะมาก มันทำให้แบบกวนใจมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ คือแบบ งงมากนะคะ ตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วแบบว่าเยอะมากๆเลยอยู่ตรงหน้าผากนะคะ จะเป็นแบบที่ประจำของแอนเลยนะคะ แล้วแบบสิ่งที่กังวลนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือแบบกลัวมันจะเป็นสิวเม็ดใหญ่แล้วแบบว่ามันทำให้เราแบบ เออรักษายากหรือเปล่าวะ ถ้ามันขึ้นมาแบบเป็นเม็ดใหญ่ทั้งหมดเนี่ยพร้อมๆกันจะทำยังไงดี ในความคิดของเรานะคะ แล้วแบบหนักกว่านั้นนะคะ เวลาที่เราแต่งหน้าแล้วแอนเป็นคนที่ใช้แป้งฝุ่นเพื่อนๆ แล้วแป้งอ่ะมันมาแบบ ติดอยู่ตรงสิวผดที่มันขึ้นตรงนี้นะคะ มันรู้สึกแบบหงุดหงิด แล้วเวลาจับหน้านะคะ หน้ามันไม่เรียบเนียน แล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบ มันเป็นสักๆอ่ะ มันไม่โอเคเลยอะค่ะ รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะคิดเหมือนแอนหรือเปล่า อันนี้ใครที่แบบเป็นเหมือนแอนแล้วรู้สึกเหมือนกันคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ คือแบบมันไม่โอเคจริงๆนะคะ แอนเข้าใจความรู้สึกคนที่เป็นสิวผดมากๆเลย เพราะว่าเราก็เป็นอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค หลังจากที่แอนไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ การที่เราคิดว่าสิวผดเนี่ยมันเป็นสิวนะคะ จริงๆแล้วเราเข้าใจผิด ตอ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 ผิดจริงๆค่ะ จริงๆน้องไม่ได้เป็นสิวนะคะ น้องเป็นอาการแพ้ของผิวหนังค่ะ เออ อาการแพ้นี่เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ก็คือการดำรงชีวิตหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ เช่น สภาพอากาศร้อน เออ สภาพอากาศร้อนแล้วมันทำให้เกิดสิวผดได้ยังไงนะคะเพื่อนๆ คือหลักๆเลยเวลาที่อากาศร้อนเหงื่อเรามันจะไหลออกมาใช่ไหมคะ แล้วมันทำให้แบบพวกคราบขี้ไคลพวกเหงื่อต่างๆนะคะ มันไปอุดตันรูขุมขนค่ะเพื่อนๆ แล้วทำให้เราแบบชำระล้างแบบไม่สะอาดมากพอนะคะ ทำให้แบบพวกคราบขี้ไคลต่างๆเนี่ยไปอุดตันรูขุมขนค่ะ และมันก็เลยทำให้เกิดสิวผดขึ้นมานั่นเองนะคะ แต่บางคนนะคะในช่วงเช้าเนี่ยจะเกิดสิวผดขึ้นมาแบบเต็มเลย อันนี้ อันนี้คิดถึงตัวเองเลย อันนี้จริงๆค่ะ ในช่วงเช้าถ้ามีสภาพอากาศร้อนมากๆนะคะ มันก็จะมีแบบสิวผดขึ้นมาเต็มเลย บางคนก็คือขึ้นอยู่ที่คอ ขึ้นอยู่ที่แก้ม แต่ของแอนเนี่ยขึ้นหนักอยู่ที่หน้าผากเลยจ้า อืม แต่ว่าพออุณหภูมิของอากาศในวันนั้นๆลดลงนะคะ สิวผดมันก็จะยุบลง แอนเนี่ยช่วงเช้าเป็นหนักมาก แต่ว่าช่วงเย็นกับ ดีขึ้นนะคะ คือแบบช่วงเป็นแค่ช่วงอากาศร้อนจริงๆ อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยนะคะ ต่อไปกรณีที่สอง ภาวะที่สองนะคะ สภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะเพื่อนๆ ทำให้แบบอากาศมันไม่บริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็พวกฝุ่นละอองสิ่งสกปรก แล้วก็คราบแบคทีเรียต่างๆนะคะ มันก็เลยคลุ้งอยู่อย่างที่ไปไหนมาไหนมันก็คลุ้งเต็มอยู่ใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้แบบว่าสัมผัสกับผิวเรานะคะ แล้วเมื่อมันเข้ามาเยอะๆ มันก็เข้ามาอุดตันรูขุมขน ทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดการแพ้ แล้วก็ทำให้เกิดสิวผดขึ้นมานั่นเอง ลำดับที่สาม กรณีนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันของเราล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆ อ่ะ การใช้ชีวิตของเราประจำวันของเราเนี่ยมันยังไงถึงทำให้เกิดสิวผดใช่ไหมคะ กรณีแรกเลยค่ะเพื่อนๆ การล้างหน้าบ่อย เอ๊ะ แล้วล้างหน้าบ่อยมันไม่ดีตรงไหน เออ ใช่ไหม ล้างหน้าบ่อยมันก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราล้างมากเกินไป เกินจำนวนหรือเกินปริมาณที่มันเหมาะสมกับผิวหน้าของเรา มันจะทำให้ผิวเราแห้งค่ะ ถ้าผิวเราแห้งและขาดความชุ่มชื้น มันจะทำให้ เราเกิดสิวผดได้ ใครที่ล้างหน้าบ่อยๆนะคะ อันนี้แอนมีวิธีแก้ให้ค่ะ เอ่อ ถ้าเรารู้สึกผิวแห้งนะคะ ให้ใช้ออยล์ค่ะ เอ่อ เทออยล์ลงไปในสำลีนะคะ แล้วก็ใช้ลูบเบาๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้า มันจะก็จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้เกิดความชุ่มชื้นได้ นั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีแก้นะ แล้วก็กรณีต่อไปนะคะ ก็คือการที่เราแบบใช้มือที่สกปรกอะไปหยิบจับอะไรมาก็ไม่รู้มาจับหน้าบ่อยๆนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ทำให้สิวผดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็กรณีสุดท้ายนะคะ ก็คือ เอ่อ การนอนดึก อืม การนอนดึก การนอนดึกทำให้เกิดสิวผดได้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ทำให้เกิดสิวผดได้ เพราะว่าการที่เรานอนดึกแล้วเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย มันจะทำให้แบบร่างกายของเราเนี่ยไปซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอไม่ ไม่ ไม่เพียงพอหรือเปล่า จากที่เข้าใจได้นะคะ แล้วก็ ทำให้แบบว่าเกิดภูมิข้างในเราไม่แข็งแรงแล้วมันก็เลยแบบส่งผลออกมาข้างนอก ซึ่งแบบไม่ใช่แค่ผดขึ้นหน้านะคะ อยู่ตามง่ามมืออย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นนะคะ แอนเคยเป็นหน้าร้อน ใครที่เคยเป็นเหมือนแอนบ้างคะ หน้าร้อนเนี่ยแอนจะเป็นแบบถ้าแอนนอนดึกเนี่ยแอนจะมีแบบผดขึ้นมาแบบตรงนี้แล้วแบบมันคันมาก แล้วมันเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาแล้วแบบว่ารักษายากมาก แล้วไปหาหมอหมอก็ไม่มียารักษานะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือนอนให้เร็วดื่มน้ำให้มาก แล้วก็อย่าล้างหน้าบ่อยนั่นเองนะคะ ก็เอาปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็อีกอันเลยนะคะก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ครีมต่างๆที่มันไม่เหมาะกับผิวหน้านะคะ ก็คือเกิดอาการแพ้ครีมนั่นเองนะคะ ก็จะเกิดผิวสิวผดขึ้นมาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนครีมหรือใช้ครีมตัวไหนนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันมีผดขึ้นมานะคะ คือ แนะนำให้หยุดใช้นะคะ สิวผดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกแบบร้อนคันแสบให้หยุดใช้ทันทีนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับผิวหน้าเรานั่นเองนะคะ กรณีที่สี่ โอเค กรณีสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือเกราะปกป้องผิวอ่อนแอเพื่อนๆ เออ ฟังแล้วดูแปลกปะ แปลกนะ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันแปลกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เกราะปกป้องผิวอ่อนแอเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าผิวเราอ่อนแอนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยคือผิวเราแห้ง ขาดความชุ่มชื้น แล้วแบบว่ารู้สึกแบบ มันมีความแห้งกร้าน เจ็บผิวอ่ะ เออเออเออ แล้วก็ดำ หน้าหมองคล้ำ และหูอมจันทร์ คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คือผิวมึงพังแล้วตอนเนี้ย <laughs> จริงๆนะคะ อ่ะ แอนเคยเป็นช่วงเมษา เมษาเนี่ยแอนไม่เคยเล่นน้ำสงกรานต์เลยนะคะ เออจริงไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่ชอบเล่น แล้วก็ไม่อยากเล่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวผิวพังหรืออะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช่ว่ากลัวดำนะคะ แต่ว่า แดดมันแรงจริงบ้านเราสู้ไม่ไหวนะคะ อืม เพราะฉะนั้นการที่เราแบบเจอมลภาวะแล้วผิวเราอ่อนแอเนี่ย เมื่อผิวมันขาดเกราะปกป้องใช่ไหม ก็เหมือนกับเวลาเราโดนยิง แล้วเราไม่มีกระสุน มันก็โดนยิงเข้าไปในตัวเราแบบปังปังแบบตายไปเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเรามีมีแบบเกราะ ปกป้องตัวก็กระสุนมันก็ไม่เข้าใช่ไหม ก็อาจจะจุก อาจจะจุกนิดนึง แต่ว่าถ้าถ้าแบบว่าเราไม่มีเกราะมันก็ยิงเข้าไปได้เลย ผิวเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามันไม่มีเกราะปกป้องนะคะ พวกแสงแดด พวกมลภาวะ พวกอะไรต่างๆ มันเข้ามา มันก็จะปัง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 เข้ามาในหน้าเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอาการแพ้และก็ระคายเคืองได้มาก แล้วก็ง่ายกว่าชาวบ้านเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีที่รักษาได้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือหนึ่ง เพื่อนๆต้องนอนให้เร็ว พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ เอ่อดื่มน้ำให้เยอะๆไม่ล้างหน้ามากเกินไป และใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับผิวตัวเองนะคะแล้วก็รักษาความชุ่มชื้นของผิวให้เป็นอย่างดีนะคะเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะให้ทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะส่วนครีมกันแดดเนี่ยขอไม่แนะนำนะคะเพราะว่าแล้วแต่สภาพผิวเลยเพราะว่าบางตัวเนี่ยอ่อนโยนต่อผิวเท่าไหร่ก็แพ้นะคะสำหรับแอนแพ้แอนแพ้ครีมกันแดดเกือบทุกชนิดเลยนะคะก็เลยแบบ ใช้อะไรที่แบบมันแบบพวกรองพื้นที่มันมีค่า พี เอ บวกบวกบวกห้าสิบบวกบวกบวกอะค่ะก็เลยใช้แบบพวกรองพื้นแทนเออแต่ถ้าแบบใช้กันแดดแบบที่กันแดดจริงๆอะค่ะคือแบบ ใช้ไม่ได้เลยนะคะแพ้นะคะอืมเพราะฉะนั้นใครที่ใครที่แบบแพ้ครีมกันแดดแอนก็แนะนำแบบไปหาพวกรองพื้นที่มันแบบว่ามีอะไรที่แบบปกป้องผิวเออกันแดดได้ห้าสิบบวกบวกบวกอะไรประมาณเนี้ยเราไปหาตัวนั้นดูนะคะหรือแบบบางคนแบบตัวที่แอนแนะนำแบบที่แอนพูดไปเมื่อกี้ก็แพ้ก็มีนะคะ <laughs> โอ้ยเอาใจยากมากเลยค่ะผิวอ่อนแอก็อ่อนแอจริงๆจริงเพื่อนๆแล้วก็ส่วนสิวผดที่เราพูดถึงนะคะก็วิธีรักษาง่ายมากๆค่ะ ก็รักษาความชุ่มชื้นของผิวแล้วก็มือสกปรกห้ามจับนะจ๊ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะสาวๆหลายๆคนนะคะซึ่งแอนก็เป็นนะคะพวกพับพวกแป้งอย่างเงี้ยนะคะใช้นานๆหัดเอาไปล้างซะบ้างนะคะของแอนเนี่ยเดี๋ยวนี้แอนเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะแอนเอาไปซักหรือเอาไปล้างทุกสัปดาห์นะคะก็มันก็ช่วยได้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ ดูแลความสะอาดของเอ่อพวกเครื่องใช้ที่จะมาสัมผัสหน้านั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราใช้แมสนะคะใส่แมสนะคะไม่แนะนำให้แบบใส่แบบอันเดียวแบบหลายๆวันอย่างเงี้ยนะคะเออมันก็แบบว่าหนึ่งแหละป้องกันโควิดก็กลัวโควิดแต่ว่าเออบางคนก็แบบเปลืองตังก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้แพงมากเพราะฉะนั้นแนะนำให้เปลี่ยนทุกวันนะคะเออเวลาเรากินข้าวอย่างเงี้ยเราแบบ เออปิดหน้าปิดตาแบบเอาออกไปแล้วมาปิดอีกไปเจอสิ่งสกปรกสกปรกแล้วมาปิดหน้าเราอีกแล้วอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้เกิดสิวผดได้หรือเกิดสิวได้เลยแหละเพราะฉะนั้นให้ระวังตัวนี้ให้มากๆนะคะ โอเคเดี๋ยวแอนจะไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดสิวผดก็ลองเอาไป ปฏิบัติดูนะคะเอาไปเปลี่ยนตัวเองดูนะคะพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็สำคัญมากๆเลยนะคะเออไปแล้วนะคะง่วงนอนมากเลยนะคะต้องรีบนอนนะคะเดี๋ยวสิวผดขึ้น ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อใครที่อยากให้รีวิวอะไรหรืออยากให้หาข้อมูลอะไรใหม่ๆมาแนะนำหรือมาแชร์กันนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะข้างล่างแล้วถ้าทำแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปให้นะคะโอเคบ๊ายบาย